กาเซียเข้ารับการผ่าตัดที่มือขวา โดยล่าสุดนั้นไรอันการ์เซียนักชกซูเปอร์สตาร์ชาวอเมริกัน ก็ต้องเข้ารับการผ่าตัดเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา เพื่อรักษาการบาดเจ็บที่มือขวาที่ยังหลงเหลืออยู่ กาเซียหายดีในระดับหนึ่ง หลังจากที่เขาไปพบศัลยแพทย์กระดูกและข้อชื่อดังในลอสแอนเจลิสรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา อย่างไรก็ตามเขาต้องพักรักษามืออีก 5-6 สัปดาห์ จึงจะกลับมาขึ้นสังเวียนได้ กาเซียและทางโรเมโรใน fight ล่าสุดมีการชกรวมกันเพียง 490 ครั้ง ซึ่งถือได้ว่าเป็นการออกหมัดที่น้อยที่สุดเป็นอันดับที่ 3 ในประวัติศาสตร์ของการบันทึกผ่านคอมพิวบ็อกกาเซียออกหมัดด้วยพลังเพียง 48 ครั้งในค่ำคืนนั้น ซึ่งน้อยที่สุดเป็นอันดับที่ 2 ตั้งแต่ที่คอมพิวบ็อกได้เริ่มติดตามข้อมูลดังกล่าวเมื่อ 40 ปีที่แล้ว จากเหตุการณ์ที่เขาต้องเข้ารับการผ่าตัดนั้นก็ส่งผลให้ fight rematch กับทางเดวินฮานีในช่วงเดือนตุลาคมนี้เกิดความไม่แน่นอนเสียแล้ว ซึ่งทางโปรโมเตอร์อย่าง Golden Boy ก็น่าจะมีการพูดคุยกับทางเตอร์กี้อาราซิสประธานกลุ่มทุนจากประเทศซาอุดิอาระเบียถึงเรื่องนี้ และอีกเหตุผลคือทางโปรโมเตอร์อย่าง Golden Boy มีความต้องการให้ไรอันการ์เซียขึ้นชกล้างแค้นกับทางโรลี่โรเมโรมากกว่าการชก rematch กับทางเดวินฮานี่นั่นเอง